ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่เกม Onmyoji Arena กับฮีโร่สดใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ จะเข้ามาในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะฮะ ซึ่งฮีโร่ตัวนี้เป็นฮีโร่ Shikingami ผีกระดาษมีชื่อว่า
すべての紙に舞い踊る命を与えるわ。
Kamimai เนี่ยฮะมีการไล่ลำด้วยนะฮะ ใครเคยเล่นกระดาษพับหรือว่าเอากระดาษมาพับนู่นนี่นั่นนี่แหละฮะ Shikingami ตัวนี้เลย
一緒に風の軌跡を見に行きましょう。
เป็นปีศาจกระดาษนะครับ เพศ
ツバメが
ในเกมคือเพศหญิงนะฮะแล้วก็มาในตำแหน่ง jungle ด้วย
桜がこれが見たかったの。
จะโหดแค่ไหนเนี่ยโอ้โหดูจาก skill แล้วมี
あなたが思うほど
ทักษะที่หลากหลายพลิกแพลงได้มากมายเลยนะครับคุณผู้ชม
私は弱くない。
เดี๋ยวเราต้องลองไปดูนะครับว่า skill เบื้องต้นในการ preview ครั้งนี้
紙で作られたものは幻。でもその心は本物。
มีอะไรให้เราดูกันบ้างนะครับหากับน้อง Kamimai เริ่มกันที่ skill ติดตัวของ Kamimai เลยครับ Kamimai เบื้องต้นปกติเป็นการโจมตีใกล้นะฮะสำหรับการโจมตีของเขา แต่ถ้าเกิดว่าเขาใช้ skill นะครับจะทำให้การโจมตีครั้งถัดไปของเขาตีไกลแล้วก็สะสม stack ได้นะฮะถ้าเกิดว่าโจมตีครบ สาม ครั้งนะฮะ stack สาม ครั้งจะทำการระเบิด damage สำหรับ skill แรกถ้ามีเป้าหมายอยู่ใกล้นะครับเขาจะทำการโจมตีแบบใกล้ระเบิด damage แต่ถ้าไม่มีเป้าหมายอยู่นะครับการโจมตีของเขาจะเป็นการโยน skill เป็นระยะไกลส่วน skill ที่สองโยนนกกระดาษกระโดดเข้าไปในพื้นที่แล้วทำการระเบิด ถ้าเกิดว่ามีเป้าหมาย ถ้าเกิดว่ามีตัวเราอยู่นะครับก็จะทำการได้โล่เป้าหมายจะติด slow นะครับ skill ที่สามสไลด์อ่าสไลด์ได้ stack ได้สองครั้ง ส่วน ultimate นะครับเป็นการสร้างเขตแดนนกกระดาษ ถ้าเกิดว่าการโจมตีปกติของเขาโดนฮีโร่นะครับจะปล่อยนกกระดาษมาอ่านี่เห็นไหมฮะโอ้โหมากระจุยกระจายเลยปล่อยมาเสริม damage ในการโจมตีนะครับโหดมากๆเลยสำหรับตัวนี้ ก็จบกันไปสำหรับการ preview คร่าวๆนะฮะคุณผู้ชมสำหรับเจ้า Kamimai เข้าจริงเมื่อไหร่เดี๋ยวมารอดูกันเลยครับ สวัสดีครับ